คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสูตร2ตัวบนนะครับ ซึ่งแต่ละงวดนั้นจะประกอบไปด้วย2สูตรนะครับ แล้วจับ2สูตรนั้นมา จับ คู่กันนะครับก็จะได้2ตัว บนนะครับ ก็ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ลุงเนียงเพิ่งจะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมันเป็น สถิติของการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณา ก่อน ตัดสินใจที่จะ นำไปลงทุนนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้มาชมดูนะครับว่าวิธีคำนวณนั้น เป็นยังไงบ้างสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็มาดูเลยนะครับวิธี ทำนะครับก็ตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับก็ แล้วก็ เลขท้าย2ตัวล่างก็ตั้งลงไปนะครับ สูตรที่1ก็เอาหลักร้อย1ครั้งบวกกับหลัก10ล่าง1ครั้งบวกกับหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำมาบวก6นะครับก็จะได้เป็น เลขเด่น2ตัวนะครับ หรือเป็นหลัก10บนไปเลยนะครับ สูตรที่2นะครับก็เอาหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับมาบวกกับหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับแล้วก็บวก9คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำมาบวก8นะครับก็จะได้เลข2ตัวนะครับ จับคู่กันแล้วก็จะได้4คู่นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ4คู่ไม่ต้องกลับ แต่ถ้าใครอยากจะกลับก็ไม่ได้ว่านะครับ เอามาดูการคำนวณกันเลยนะครับ 9บวก6เป็น15 15บวก1ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก6ก็เป็น12ก็ได้2นะครับ ต่อมา สูตรที่2 9บวก9เป็น18 18บวก6ก็เป็น24 24บวก9ก็เป็น33นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก8ได้11ก็คือ1นะครับ ทีนี้ เราก็มาจับคู่กันนะครับระหว่างสูตรที่1กับสูตรที่2เราก็จะจับคู่ได้กันทั้งหมด4คู่นะครับก็คือ6 3นะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็6 1ก็คือคู่นี้2 3ก็คือคู่นี้แล้วก็2 1แล้วก็คู่นี้นะครับ ต่อมานะครับ2ตัวบนออกอะไรครับ ออก063นะครับ63มีไหมครับ มีครับ63อยู่นี่นะครับ ก็เข้า63นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก0เป็น0 0บวก9ก็เป็น9นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก6ก็ได้5นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก0ได้6 6บวก9ก็เป็น15นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5บวก8ก็เป็น13ก็ได้3นะครับ ทีนี้เราก็มาจับคู่กันระหว่าง2สูตรนะครับก็จะได้4คู่เหมือนเดิมนะครับก็ได้9 5นะครับ แล้วก็9 3นี่นะครับ แล้วก็5 5นะครับแล้วก็5 3นะครับ ต่อมา3ตัวบน ออกอะไรครับ ออก3 9 5นะครับ2ตัวบนคือ95นะครับ แล้ว4คู่นี้มีไหม95ครับมีครับ95อยู่นี่ครับ งวดต่อมานะครับ3บวก4เป็น7 7บวก3ก็เป็น10ก็ได้0นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก6ก็ได้6นะครับต่อมาสูตรที่2 5บวก5ก็เป็น10 10บวก4ก็เป็น14 14บวก9ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก8ก็ได้1นะครับ ทีนี้ก็มาจับคู่กันนะครับสูตรที่1กับสูตรที่2ก็ได้03นะครับ01นะครับ63นะครับ แล้วก็61นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก อะไรครับ603ครับ603นะครับ603 2ตัวบนก็คือ03ก็ มีไหมครับ03มีนะครับคือคู่นี้ครับ03งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 6บวก7เป็น13 13บวก9ก็เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก6ก็เป็น8นะครับ ต่อมาสูตรที่2 3บวก3ก็เป็น6 6บวก7ก็เป็น13 13บวก9ก็เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก8ก็ได้10ก็คือ0นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็มาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้4คู่เหมือนเดิมครับก็คือ2 2นะครับ แล้วก็2 0นะครับ8 2 8 0นะครับ ต่อมา3ตัวบนออกอะไรครับออก6 2 6นะครับ6 2 6นะครับ ก็งวดนี้ ก็ถือว่าหลุดนะครับแต่เลขวิ่งมันเข้าที่เลขวิ่งเพราะชนที่2นะครับชน2นี่เป็นเลขวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่ง2ก็ได้เข้าเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่า วิ่งก็ได้ ซื้อคู่ก็หลุดนะครับก็โอเค ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ เข้าแต่เลขคู่เลขวิ่งนะครับ คือชนแล้วมันมาแต่ว่าไม่มาคู่นะครับ ชนที่2นะครับ เนี่ยชนที่2นะครับ พอชน2ปุ๊บมันก็ต้องวิ่งลูดนะครับมันต้องลูด2นะครับ แต่ เราไม่ได้ทำลูดนะครับ มันก็เลยมา ถ้าลูดมันก็ได้นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ6บวก7เป็น13 13บวก8ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ1บวก6ก็เป็น7นะครับ ต่อมาสูตรที่2 6บวก6เป็น12 12บวก7ก็เป็น19 19บวก9ก็เป็น28นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก8ก็เป็น16ก็คือ6นะครับ ทีนี้เราก็มาจับคู่กันนะครับ จับคู่กันก็จะได้18นะครับ แล้วก็16นะครับ78นะครับแล้วก็76นะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อมา หวยออกอะไรครับ ออก481นะครับ481 481ก็เข้าตัวกลับนะครับงวดตัวนี้นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ ใครกลับก็ได้ใครไม่กลับก็ไม่ได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ที่มาดูงวดต่อมานะครับ4บวก9เป็น13นะครับ13บวก0ก็เป็น13เหมือนเดิมนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก6ก็เป็น9นะครับ ต่อมาสูตรที่2 1บวก1ก็เป็น2 2บวก9ก็เป็น11 11บวก9ก็เป็น20นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก8ก็ได้8นะครับ ต่อมาจับคู่กัน3 0นะครับ3 8นะครับแล้วก็9 0 9 8นะครับ ก็ต่อมา3ตัวบนออก598นะครับ ก็ 98 นะครับเข้าที่ 98 2 ตัวบน ก็เข้าตรงๆนะครับสุงวดนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะครับ มันจะเดินต่อไหมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณา ร่วมกันกับลุงเนียงนะครับว่ามันจะเดินต่อ หรือจะพอแค่นี้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ มาดูคำนวณกันเลยนะครับ5บวก7ก็เป็น12 12บวก9ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ1บวก6ก็เป็น7นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก7ก็เป็น23 23บวก9ก็เป็น32นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก8ก็เป็น0นะครับ ทีนี้เรามาจับคู่กันนะครับ1 2นะครับ1 0นะครับ7 2 7 0นะครับ เราก็มารอลุ้นกัน4คู่นี้มีคู่ไหนมาหรือเปล่านะครับวันที่2เดือนพฤษภาคม 2567จะมาหรือเปล่า ก็ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็พิจารณาดูนะครับ ก็ให้พิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจนำไปลงทุนนะครับเพราะว่าทุกสูตรนั้นมันเป็นสถิติของการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ